ภาพก็น่าดูจัดเต็มอยู่นะครับ ไปที่รางวัลที่ 1 กันเลยครับผมสำหรับภาคนี้ครับ ได้แก่
ต้องบอกว่าต้องให้เขาจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาดิฉันเชื่อว่าเขาลงทุนร่วม 300,000 บาทนะคะ ที่จะได้รับรางวัลที่ 1 รางวัลกองเชียร์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคมค่ะ
เสียงมาจ้า เสียงมาจ้า โอ้โห โอ้โห นะ
อยากได้ยินเสียงจังเลยอะค่ะนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เชื่อว่าตอนนี้ทางเกษตรสมบูรณ์น่าจะ
นี่ไหว้สี่ทิศนะฮะจตุรทิศกันเลยนะจ๊ะ
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะครับผม
ต้องให้จริงๆนะคะ
ครับผมขอบคุณนะครับดรจรีพรสังคเวไทยครับผมขอบคุณนะครับ